พามาที่บ้านเดี่ยวนะครับ ตรงซอยรามอินทรา 43 นะครับ ตรงนี้อยู่ ติดกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเลยนะครับ เดินออกไปเนี่ยประมาณไม่ถึง 200 เมตรเท่านั้นเองนะฮะ บ้านเดี่ยว 42 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ มาลงจอดตรงนี้ก็จอดรถได้ 2 คันนะครับ แล้วก็ มีส่วนด้านหน้านิดนึงนะครับ ที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยก็จอดได้อีกประมาณ 2 คันนะหน้าบ้านจะหันทางทิศตะวันออกนะครับ พื้นที่จริงๆเนี่ยมันสามารถเดินได้รอบบ้านมีแต่ว่าเรามีการต่อเติมเต็มไปหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นก็พื้นที่ข้างบ้านก็อาจจะใช้สอยได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ ห้องของ living area นะครับ แล้วก็ dining area ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อกันได้นะครับ พื้นที่กว้างๆโล่งๆเลยนะฮะ ถ้าส่วนของ living area ตรงนี้เราก็จะมีแถม ชุดเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี1ห้องนอนด้านล่างด้วยนะฮะ ห้องน้ำ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็ กำลังสวยมีเคาน์เตอร์สวยๆอยู่นะครับ แถมแอร์ให้1เครื่องด้วยนะฮะแล้วก็มีชุดโต๊ะทานข้าวให้ด้วย ตอนนี้เป็นมุมทานข้าวนะครับ ก็มีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้สี่ที่นั่งแบบนี้ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่โอเคครับ เก๋ๆดีนะสำหรับทานข้าวแล้วก็ที่สำคัญคือเราทำเรื่องของตัวเป็น ฝ้านะครับหลังคาเนี่ยมันเป็นทรงจั่วนะ ฉะนั้นมันก็จะดูโล่งๆกว้างๆแล้วก็ความสูงมันก็จะดูให้ดูเราสบายตาขึ้นนะฮะแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับ ชั้น2ก็จะมี2ห้องนอนแล้วก็อีก1ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรารีโนเวทปรับปรุงให้ใหม่หมดเลยนะครับ หลังคานี้เป็นทรงจั่วนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปประมาณ4เมตรได้เลยนะฮะ ให้มันดูถึงความโปร่งโล่งนะครับ ดีมากแล้วก็ทำเลที่ตั้งตรงนี้นะครับ อยู่ออกไปประมาณถ้าขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณ200เมตรเท่านั้นเอง สายสีชมพูนะฮะสถานีมัยลาภนะครับ อยู่ใกล้ไปทางด่วนตรงเลียบด่วนได้นะครับ เข้าไปที่ วัชรพลได้นะฮะ หรือว่าจะไปเส้นเลียบด่วนรามอินทราก็ได้เลยนะครับ มาเลย บ้านเดี่ยวที่ใกล้รถไฟฟ้าใกล้ถนนรามอินทราแบบนี้ หาได้ยากมากนะครับทำเลมา นานๆมาทีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รามอินทรา 43 นะฮะใกล้กับรถไฟฟ้ามัยลาภนะครับทักหาหนุ่มได้ครับ